สวัสดีนะทุกคนเพื่ออยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead Defense นะทุกคน ซึ่งเกมนี้นั้นเหมือน Dead Rails แต่ว่าเป็น Tower Defense นะทุกคน ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่พวกเราเทรดเพื่อได้ตัวละครดี แล้วก็จัดการหมาป่าเดียวดายนะทุกคนแล้วเราเพิ่งค้นพบว่า Camel เป็น Epic 45% แต่ว่าเราคิดว่าเราลืมดูตรงนี้ไปนะทุกคนแล้วเวลาไปที่ Trading Plaza กัน เย้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งก็อาจจะได้ตัวละครดีๆก็ได้ที่นี่ ขอร้องขอร้อง ขอร้องขอร้อง โอ้โห โอเคทุกคน เทรดแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Miner ดีปะโอ้โห May I have a bro โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะลองเทรด Camel นะทุกคน ขอของดีหน่อย ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค โอเค Please, I'm new, please. มือได้คำด้วยเหรอ เอาดิ Trade trade Farmer อาจจะเป็นตัวละครที่ดีก็ได้นะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวลองเทรดคนอีกเผื่อเขาจะต้อง โอ้โห โอเค ก็ได้ Farmer แล้วทุกคน ซึ่งเป็น W trade อยู่เหมือนกัน I'm new. ทอง100อันเหรอ เอาดิ โอเค bro ขอลอง Sir ขอร้องขอร้อง อันนี้เราไม่ได้สแกมนะทุกคน แต่เรามือใหม่จริง เฮ้ย โอ้โห แล้วเพิ่งกด โอ้โห โอ้โห W train นะทุกคน What? <laughs> เฮ้โอเค โอเค ฮัลโหล เราไม่รู้นะว่าคนนี้จะเชื่อเราหรือเปล่า เอ่ม มีเมอร์ เฮ้ย เฮ้ย โย เฮ้ยเขาให้ของดีอะทุกคน เฮ้ยเขาให้ของ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราได้อันเนี้ยทุกคน ซึ่ง legit พูดจริงๆกล้ากลัว แต่ก็มี value นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเทรดคนอื่น เฮ้ย Survivalist ดีนะ เอาดิ โอเค โอเค เขาไม่เอาเพราะว่าจะพูดจริงๆอันนั้นก็ได้ไม่แรงกว่าหรือว่า โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพ่อจะลองเข้าเกมดู โอเค ฉันที่ gold ไม่เอาอะโอเคทุกคนเพราะเทรดได้ดีเพราะได้ตำนาน เฮ้ย เอาดิ โอเค มาขอของดีหน่อย โอเค มาเขาจะเทรดอะไรปะโอเค โอเคก็เหมือนไม่มีใครเทรดอะไรนะทุกคน เราก็ได้ตัวละครนี้ ซึ่งก็ดีแหละ โอเค เดี๋ยวลองเทรดอีก เอ่ม เอ่ม รา โอเคทุกคนมาต้องการของที่เดียว คล้อง roll เออ Please oh Summoner โอเคมา May I please มาโอเคทุกคน bro โอเคอันนี้ถึงอันสุดท้ายแล้วดีนะ value อ่ะเพราะว่ามี camel อยู่3ตัว โอเค ของ เอาปะ เฮ้ย camel 2ตัวเพื่อได้ตำนานตัวหนึ่งก็แฟนนะทุกคน เอาดี มา โอเคทุกคนโอเคว่า camel นั้น ไม่ค่อย ซอมบี้ โอเคทุกคนตอนเราได้ก็ได้ camel มา3อันนะแล้วไม่รู้ว่าคนแคร์เรื่อง value หรือเปล่า โอเค camel ก็หาง่ายอยู่แหละแต่ว่า Empire โอเคทุกคน โอ้20 gold เหรอ โอ้เราไม่รู้นะ หมายถึงเทรดเพื่อได้80 gold ก็ดีอยู่นะ โอเคทุกคนพอได้มา 80 โกแล้ว นี่น่าจะดีนะ เพราะเราได้โกนมา โอเค แล้วขอแค่ legendary ขอร้อง bro Gunner ก็เป็นตัวที่ดีอยู่เหมือนกันนะ เรื่อง damage อะ legit 80 โกลไม่คุ้มอะทุกคน ขอเวมพายหน่อย ว่าขอเวมพายเวมพายเป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมนี้ โอเคค่ะแม่ ดูดิเขาจะรับหรือเปล่า bro เขาน่าจะไม่รับแน่เลย โอเค Need one legendary. โอเค มาดูกันเขามีตำนานปะ เขามีตำนานหนึ่งอันปะ อะดอนไอดอนโอเคโอเคโอเค โอเคทุกคนมา โอ้ดูเหมือนโกด80อันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลอง โกดวอฟ เลเจเขาจะทำหรือเปล่า ถ้าเขาทำนี่เฮ้ย เฮ้ย โย่ตำนานหนึ่งอันนะทุกคน โคตรดีเลยอะตำนานหนึ่งอันอะ Get out ทุกคนเราได้ Golden Wolf อะ ตัวตำนานเลยอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ main game ก็แล้วกันเราไม่อยาก trade ละ อยู่ไหนนี่ คนเมื่อกี้เขารวยเหรอเขาให้ Golden Wolf อะเขาน่าจะต้องการ crate ตอนนี้แน่เลย เราอยากได้แวมไพร์กับ Jade Mask นะทุกคนมันจะเท่มากเลยอะก็เดี๋ยวคิดว่าเราจะทำ Battle Pass นะทุกคนแล้วก็พยายามเอา Jade Vampire เพราะว่า มันเท่แล้วก็ Jade Wolf ด้วย Jade Vampire เรื่อง stat อะเม็ดเยอะเหมือนกันนะทุกคน Shotgunner Golden Wolf โอ้โหทุกคนพอได้ Golden Wolf อะ W มากเลย เดี๋ยวลอง trade คนที่นี่ก็แล้วกันเพื่อ Golden Wolf จะ ดี อ๋อเออ โอเคโอเค โอเคทุกคนมา ขอของดีหน่อย เฮ้ย bro get out พวก noob แต่ว่า <laughs> อันนี้พูดเล่นนะทุกคนแต่ว่าเราคิดว่าพวกคนจะไปทำ Egypt Event ถึงจะได้300ปอนด์เพราะว่า อันนี้ดีนะ โอเคทุกคน เออทำมันหนึ่งก็ดีนะ Play Egypt Event หนึ่งรอบ เพื่อที่จะได้200 XP แล้วก็ ค่า500 เซนซอมบี้น่าจะง่ายนะทุกคน โอเค เดี๋ยวพวกเราจะลองดูว่า Golden Wolf นั้นดีหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่า Golden Wolf นั้น rare อยู่เหมือนกัน เราไม่รู้นะว่ามันเป็น exclusive หรืออะไร ก็น่าจะเป็นนะ เพราะว่าคนนั้นเขาน่าจะแบบอยู่ดีๆเขาก็ให้เรามา เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า L หรือ W สำหรับเขา เขาอาจจะต้องการทองมั้ง หรือว่าเขารวยมาก หรือว่าเขาให้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคทุกคนนี่นะทุกคนหน้าตาของ Golden Wolf อย่างเท่เลย O E E R โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง defend นะทุกคน ซึ่งอีเวนต์นี้จะยาก อาจจะต้องการเงินทั้งหมดที่เราต้องการนะทุกคน เฮ้ยอ๋อโอน่ากลัวอยู่เหมือนกันแหละ เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้เราต้องการเงินอย่างเยอะเลยอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเกมเกม โอเคมันเข้าไปตรงสมบัติอะ ไม่พอฮะ เออคาร์บอย เฮ้ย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  ตอนนี้ไม่ดีเลยนะทุกคน ได้1,000แล้ว เฮ้ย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  damage ตั้ง1,000อ่ะ ห้ามแพ้นะหมา ก็แพ้ได้แหละ เพราะว่า cooldown ยังนาน น่า ไม่ โอเคทุกคนเราแพ้ แต่ว่านี่คือหมานะทุกคนก็ ดีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราคิดว่าเราควรจะ trade หมาทองตัวนี้เพื่อที่จะได้ ตัวละครที่ดีกว่านี้นะทุกคน แป๊บเดียว ใกล้ถึง tier ต่อไปแล้ว W อยู่เหมือนกันนะ ลองอีกตาหนึ่งก็ได้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีใคร offer เพื่อที่จะได้หมาทองตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นหมาที่ไม่ใช่หมาธรรมดานะทุกคนเป็นแบบหมา one of a kind นะคือแบบหมา rare ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเอาหมาตัวนี้มาจากไหนนะทุกคนแต่ว่า น่าจะเป็นตำนานแหละเนาะ Bro, what the heck? ถ้าเกิดต้องการทองก็ดีนะ เอาของดีหน่อย โอเคโทษทีนะ แต่เราไม่ต้องการ ถ้าเกิดเราต้องการคือเราไม่รู้ Agent กับ Wolf Master กับ 2,000 บอลถือว่านี้คุ้มหรือเปล่า คุ้มนะทุกคนสำหรับคนที่มี 400 Robux แต่มันไม่คุ้มเท่าไหร่ ถ้าเกิดอยากจะฟาร์มแล้วก็มี free spin นะทุกคนแต่ว่า trading เป็นทางในการไปสู่ร่ำรวย ซึ่งเรานั้น trade มาได้นะทุกคน ซึ่งก็ W นะทุกคนที่เรา trade มาได้ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องการ trade เพื่อได้ตัวละครที่ดีกว่านี้นะทุกคน ที่เราต้องการตอนนี้ก็คือตำนาน 2 อัน หรือไม่ก็แวมไพร์ทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าแวมไพร์มี value เยอะนะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเอาแวมไพร์ไป trade เป็นทอง หรือไม่ก็ตำนานหรือว่าอะไรเราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เราจะวางไว้ตรงนี้นะทุกคน ที่เราได้ XP เยอะน่าจะเป็นเพราะเราอยู่รอดนานมั้ง น่าจะเป็นเพราะแบบนั้นแหละทุกคน แต่เพราะเราต้องพยายามชนะ Sand Event ให้ได้ โอเค นี่ก็เป็นมัมมี่ใช่ปะเออ คนนี้เขาเป็นมัมมี่ ก็เหมือนกัน โอ้สองตัวเลย ลุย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  yes ทุกคนเรา แต่ดูเหมือนดูไปมาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ลุยลุยลุยรอดปะนี่ ลุยจัดการเลยจัดการจัดการเออเออ yes ทุกคนเราควรอัปเกรดแล้ว มาไม่เกือบเกินนะทุกคน เดี๋ยวเรา defend ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน มัมมี่มันเลือดเยอะขึ้นเหรอทุกคน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะ defend ด้วยการอัปเกรดตัวนี้ โอเค เฮ้ย อย่าแพ้นะ เฮ้ยเราจะต้องชนะ โอเค โอเคเรา defend ตรงนี้แล้วนะทุกคนกับตรงนี้ ซึ่งก็ W เหมือนกัน โอเค โอเค มามาอัปเกรด อัปเกรด Golden Wolf ถือว่าดีหรือเปล่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะโจมตีช้านะทุกคน เกี่ยวกับ gameplay หรือว่า ก็จะดีเหรอมั้งถ้าเกิดสู้กับบอสอะแต่ให้พูดจริงๆเถอะทุกคน ตัวนี้มันดีหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวมัน exist count น้อยนะเนี่ย30,000เลยอะทุกคน หมายถึงก็เยอะกว่าผู้เล่นแหละ แต่ก็ น้อยนะ โอเค เดี๋ยว 2,700 เออ เราไม่รู้นะ โอ้โห Crystal Camel เราไม่อยากจะให้พวกนี้หายไปนะทุกคนแบบ โดนกินหรืออะไรโดยซอมบี้พวกนี้ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดอันนี้ เออพวกเราลุยตะลุย wave อยู่เหมือนกันนะทุกคน ง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะมีอยู่ 20 wave มั้ง แต่แบบ Tower Defense อันนี้ง่ายมากนะ นั่นแหละทำให้สนุกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ cooking พวกนี้ เดี๋ยวจะ defense เพิ่มก็แล้วกันเผื่อบอสมา ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่เราอัปเกรด3ตัวนี้ตัดละก็พวกเรา